ไพ่ถ้วย หมายเลข 9 Nine of Cups กลางห้องโถง สว่างไสวชายคนหนึ่ง นั่งยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ถ้วยทอง9ใบวางเรียงรายอยู่เบื้องหลัง ราวกับประกาศถึงความสำเร็จและความสมบูรณ์ นี่คือสัญลักษณ์ของ Nine of Cups ตัวละคร เซลริก ผู้ทำงานหนักชายหนุ่ม ชื่อเซลริก ผ่านการเดินทางที่ยากลำบาก แต่วันนี้เขามีทุกสิ่งที่ปรารถนา เขารู้ว่าความสุขไม่ได้มาจากโชค แต่เกิดจากความพยายามและความเชื่อมั่นในตนเอง แง่คิด ไพ่บอกว่าความสุขแท้จริง คือการภาคภูมิใจในสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง ความรักที่สมปรารถนาเซลริกเคยเฝ้ารอความรักแท้ และวันนี้เขาได้พบคู่ชีวิตที่เข้าใจและเติมเต็มหัวใจของเขา ความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป แต่เป็นจริงที่ทำให้เขาอบอุ่นแง่คิด ความรักแท้เกิดขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและรอคอยอย่างมีศรัทธา บททดสอบหัวใจแม้จะมีความสุข แต่เขาเรียนรู้ว่าความรักที่แท้ไม่ใช่การได้มาแล้วหยุด แต่ต้องดูแลและเติมเต็มกันอย่างต่อเนื่อง แง่คิด รักแท้คือความพอใจในปัจจุบันแต่ไม่หยุดพัฒนา การงานที่สำเร็จในงานเซลริกได้รับการยอมรับ เขามีผลงานที่โดดเด่นและผู้คนรอบข้างชื่นชมในความทุ่มเท แง่คิด ความสำเร็จทางการงานคือผลจากความตั้งใจไม่ใช่โชคช่วย บททดสอบของงานแม้จะประสบความสำเร็จ แต่เซลริกต้องเรียนรู้ว่า ความสำเร็จไม่ควรทำให้หลงตัวเอง เพราะการงานที่แท้คือการสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นด้วย แง่คิด การงานจะยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อเราใช้มันเพื่อแบ่งปัน ไม่ใช่เพียงเพื่อตนเอง การเงินที่มั่งคั่งเซลริกบริหารเงินด้วยความตั้งใจและมีวินัยทำให้วันนี้เขามีฐานะมั่นคง สามารถใช้ชีวิตอย่างไม่กังวลแง่คิด การเงินมั่นคงเกิดจากการจัดการอย่างมีสติ ไม่ใช่เพียงการได้มา บททดสอบการเงินเขาเกือบใช้เงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยเกินไป แต่เรียนรู้ได้ว่าความมั่งคั่งไม่ใช่การมีมากที่สุด แต่คือการใช้เงินอย่างพอดีและมีคุณค่า แง่คิด การเงินที่แท้จริงคือความสมดุลระหว่างการใช้และการเก็บรักษา การเฉลิมฉลองของเซลริก เชิญเพื่อนฝูง และครอบครัวมาร่วมเฉลิมฉลองสิ่งที่เขาสร้างขึ้น เขารู้แล้วว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการแบ่งปัน ไม่ใช่การเก็บไว้คนเดียวแง่คิด ความสุขที่แท้คือการได้แบ่งปันกับคนที่เรารักและไว้ใจ ข้อคิดจากไพ่ถ้วยหมายเลข 9 เสียง จาก Nine of Cups กล่าวปิดท้ายว่า ความรักจะสมปรารถนาเมื่อเจ้ารักตัวเองก่อน การงานจะสำเร็จเมื่อเจ้ามุ่งมั่นตั้งใจ และการเงินจะมั่นคงเมื่อเจ้าบริหารด้วยสติ ไพ่ถ้วยหมายเลข 9 สอนเราว่า ความสุขคือการพอใจในสิ่งที่มี และแบ่งปันมันกับผู้อื่น